จะดำเนินต่อไป ไม่ว่าเราจะให้ความร่วมมือกับพระองค์หรือไม่ ถ้าเราเลือกที่จะไม่ให้ความร่วมมือ แผนการของพระองค์จะไม่ถูกทำลายลง แต่ผู้ที่จะเสียหายหรือว่าเสียประโยชน์ จะเป็นตัวของเราแต่ละคนเอง ในพระวรสารในวันนี้เราพบอุปมาสองเรื่อง ซึ่งค่อนข้างแตกต่างกันในเรื่องความหมาย แต่ก็เกี่ยวข้องกับหัวเรื่องเดียวกัน นั่นคือเกี่ยวข้องกับพระอาณาจักรของพระเจ้า ในอุปมาเรื่องแรก พระเยซูเจ้าทรงบอกว่า พระอาณาจักรของพระเจ้าของเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับอะไร คำว่าพระอาณาจักร เป็นคำที่ เราพบบ่อยมากในพระวรสาร ก่อนอื่นหมดเราจะต้องเข้าใจว่า ในพระคัมภีร์ของเรา คำนี้ไม่ได้หมายถึงสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แต่หมายถึงการปกครองหรือว่าอำนาจมากกว่า เพราะฉะนั้นการเป็นส่วนหนึ่งของพระอาณาจักรของพระเจ้า จึงเป็นการมอบตัวของพวกเราเองทั้งครบ โดยรู้ตัวและก็เต็มใจ ไว้ภายใต้การปกครอง หรือว่าอำนาจของพระเจ้า เป็นการมีประสบการณ์เกี่ยวกับอำนาจของพระองค์ และก็การทำให้ตัวเราเองเปลี่ยนแปลงไป โดยทางอำนาจนั้น และก็ดังที่พวกเราเข้าใจ อำนาจดังกล่าวนี้เป็นอำนาจแห่งความรัก เป็นอำนาจที่สร้างสรรค์ และก็ก่อให้เกิดกำลังใจ เป็นอำนาจที่ยกตัวเราแต่ละคนให้สูงขึ้น และก็ทำให้เราสามารถเป็นสิ่งที่เราถูกเรียกให้เป็น เมื่อเราสวดบทข้าแต่พระบิดา เราบอกว่า พระอาณาจักร จงมาถึง เรากำลังอธิษฐานภาวนา ขอให้ประชาชนทั่วทุกมุมโลก มอบตัวเองไว้ ใต้อำนาจการปกครอง ของ พระเจ้า ซึ่งเป็นอำนาจแห่งความรัก ในฐานะคริสตชนคนหนึ่ง เราแต่ละคนถูกเรียก ไม่ใช่ให้เป็นเพียงแค่ สมาชิกคนหนึ่งของพระศาสนาจักรเท่านั้น แต่ให้เข้าไป และก็เป็นส่วนหนึ่งของพระอาณาจักรของพระเจ้า เราต้องเข้าใจด้วยว่า พระอาณาจักรของพระเจ้านั้นเป็นมากกว่าพระศาสนาจักรของเรา และก็ครอบคลุมมนุษยชาติ และก็สิ่งสร้างทุกอย่างของพระองค์ พระศาสนาจักร เป็นเพียงส่วนหนึ่ง และก็เป็นเครื่องหมายที่มองเห็นได้ของพระอาณาจักรของพระเจ้าเท่านั้น พระศาสนาจักรไม่ใช่ เป็นพระอาณาจักรของพระเจ้าทั้งหมด พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงอธิบายให้เราเข้าใจว่าพระอาณาจักรของพระเจ้านั้นดำเนินไปได้อย่างไร พระองค์ทรงเปรียบเทียบกับ สถานการณ์ของชาวนาคนหนึ่ง ที่กำลังหว่านเมล็ดข้าวในผืนนาของตน พระองค์ทรงบอกว่าเขาจะหลับหรือตื่นกลางวันหรือกลางคืนหรือกลางวัน เมล็ดนั้นก็งอกขึ้นและเติบโต เป็นเช่นนี้ได้อย่างไร เขาไม่รู้ จากนั้นพระองค์ก็ตรัสเสริมต่อไปอีกว่า ดินนั้นมีพลังให้เกิดผลในตนเอง ครั้งแรกก็เป็นลำต้น แล้วก็ออกรวง ต่อมาก็มีเมล็ดเต็มรวง เมื่อข้าวสุกเกิดผลแล้ว เขาก็ใช้คนไปเก็บเกี่ยวทันที เพราะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ก็คิดว่าประเด็นสำคัญที่พระเยซูเจ้า ต้องการบอกเรานั้นชัดเจน นั่นก็คือ การสร้างพระอาณาจักรเป็นงานของพระเจ้า งานนี้จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเราจะร่วมมือหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าเราจะตระหนักหรือว่าไม่ตระหนักในเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ และก็งานการสร้างพระอาณาจักรของพระเจ้านั้นจะไม่มีวันล้มเหลว แม้ว่าจะมีคนต่อต้าน หรือว่าขาดความร่วมมือจากมนุษย์ เพราะคิดว่าเราสามารถที่จะมองเห็นความจริงประการนี้ได้อย่างชัดเจน ถ้าเรามองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของพระศาสนาจักรของเรา ความเชื่อของคริสตชน ได้ยืนหยัดมั่นคง และก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่า 2,000 ปี ประชาชนบางกลุ่ม ผู้นำหรือว่าผู้มีอำนาจบางประเทศหลายคน พยายามที่จะกำจัดผู้ที่เชื่อในพระนามของพระเยซูเจ้า ให้สิ้นซากไปจากแผ่นดินนี้ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องพบกับความล้มเหลวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าจะถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ก็คิดว่าเหตุผลประการหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า คุณค่าของพระศาสนาจักรของเรา นั้นยึดมั่น นั้นสอดคล้องและก็กลมกลืนกับธรรมชาติของสิ่งต่างๆและก็ความปรารถนาที่อยู่ลึกๆของมนุษย์ มากจนกระทั่ง ไม่มีพลังอำนาจใดที่ตรงกันข้ามนะสามารถเข้ามาทำลายพวกมันได้ และก็แน่นอนธรรมชาติและก็ความปรารถนาที่อยู่ลึกๆในจิตใจของมนุษย์เหล่านี้ มาจากพระเจ้า ผู้ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่งนั่นเอง พระเยซูเจ้าของเรายังทรงอธิบายพระอาณาจักรของพระเจ้า ให้เราเข้าใจมากขึ้น ด้วยอุปมาอีกเรื่องหนึ่ง ครั้งนี้พระองค์ทรงเปรียบเทียบพระอาณาจักรของพระเจ้ากับเมล็ดมัสตาร์ด เพื่อแสดงให้เราเห็นว่าพระอาณาจักรของพระเจ้าเริ่มจากคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย เมล็ดมัสตาร์ด เป็นเมล็ดพืชขนาดเล็กมาก แต่เมื่อมันเจริญเติบโตขึ้นแล้ว มันจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่กว่าพืชผักทุกชนิด มีกิ่งก้านใหญ่โต จนบรรดานกในอากาศมาพักอาศัย ร่มเงาได้ ก็คิดว่านี่เป็นอุปมา ที่ให้กำลังใจเรามากทีเดียวอีกเรื่องหนึ่ง เราต้องเข้าใจว่าเมื่ออุปมาเรื่องนี้ได้ถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรในพระวรสารเนี่ย พระศาสนาจักรของเราตอนนั้นยังเล็กมากทีเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับสมัยนี้ มีกลุ่มคริสตชนเพียงไม่กี่กลุ่ม ที่กระจัดกระจายอยู่ตามหัวเมือง และก็หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล ในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไม่มีการติดต่อสื่อสารที่ทันสมัยเหมือนกับสมัยของเราในสมัยปัจจุบันนี้ พวกเขาแทบจะถูกตัดขาดจากกัน และก็ซ้ำร้ายไปกว่านั้นอีก พวกเขายังต้องเผชิญหน้ากับการเบียดเบียนข่มเหง ที่อาจจะบอกว่าโหดร้าย และก็ป่าเถื่อนอีกด้วย ก็คิดว่าในตอนนั้นพวกเขาก็คงจะคิดเกี่ยวกับความอยู่รอดของพวกเขาไปวันๆมากกว่าสิ่งอื่น พวกเขาคงไม่นึกว่า พวกเขาจะกลายเป็นชนกลุ่มใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันนะเหมือนในปัจจุบัน มากกว่า 1,000 ล้านคน พวกเขาตอนนั้นก็คงจะเป็นเหมือนกับเมล็ดมัสตาร์ดเล็กๆจำนวนหนึ่ง แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป เมล็ดมัสตาร์ดเล็กๆเหล่านี้ ก็ได้กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ มากจนกระทั่งสามารถเป็นที่พักพิง ของผู้คนเป็นจำนวนมาก พี่น้องที่รัก ปัจจุบันนี้มีคาทอลิก ประมาณ 369,000 636 คนในประเทศไทยของเรา เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมด ซึ่งมีประมาณ 66,243,398 คนโดยประมาณ เราจะเห็นว่าพระศาสนาจักรในประเทศไทยของเรา ยังคงไม่ต่างกับเมล็ดมัสตาร์ด เล็กๆเท่าใดนัก อย่างไรก็ตามในพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้าของเราทรงทำให้เรามั่นใจว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระศาสนาจักรแห่งนี้จะต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ของกิจการที่ เร้นลับเหล่านี้ เราต้องไม่ลืมว่า เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว พระเยซูเจ้าได้ทรงตั้งพระศาสนาจักรของพระองค์ขึ้น ด้วยอัครสาวกเพียงแค่ 12 คนเท่านั้นเอง แต่เวลานี้มีคริสตชนทั่วโลก มากมายมหาศาล มากกว่า 1,000 ล้านคน ถ้าเรามองดูแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์จริงๆ และก็แน่นอนเราคงไม่คาดหวังว่า พี่น้องต่างความเชื่อทุกคน ที่อยู่รอบข้างเราหรือว่าในเขตสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเรา จะกลับใจมาเป็นคริสตชนทุกคน และก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนาจักรเหมือนกับพวกเรา แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ทำให้ผืนนาเล็กๆแห่งนี้สังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเราเนี่ย ที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้เราแต่ละคนดูแลเนี่ย เราต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ แล้วพระองค์พระเป็นเจ้าพระบิดาของเรา จะทรงจัดการส่วนที่เหลือให้เอง ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน